รถสปอร์ต 2 ประตูราคาไม่ถึงล้านกับ Benz E 200 Coupe AMG W207 รถคันนี้เป็นรถปี 2014 เลขไมล์ 118,000 โล ราคาสุดพิเศษวันนี้ 899,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG รอบคันค่ะ กล้องถอยหลังพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะมีมาให้ครบเลยค่ะ เปิดเข้ามาภายในนะคะ กว้างขวางค่ะ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะและที่สำคัญยังสามารถพับเบาะได้ทั้งสองฝั่งอีกด้วย คุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้ 0%ค่ะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 15,000 บาทเท่านั้นเอง ยังมีรับประกันหลังการขาย 2 ปี 70,000 โลอีกด้วย สนใจติดต่อเข้ามาเลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ